ช่วงนี้พี่มะเขืออินสายเกาเหรอคะโอ๊ย ปกติป้าพี่จะไปเป็นสายเกาได้ยังไง
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.
ช่วยส่งฮัมนิดา
คนไทยค่ะ
ทำไมเหมือนสาวเกาหลีจังอะ
จริงเหรอคะเนี่ยไม่รู้เลยอะค่ะ หรือเพราะเราใช้พร 3D Glow Serum
ใช้นานยังครับ
2 อาทิตย์แล้วอะ
ผิวใสเรียบเนียน ดูอิ่มน้ำมากครับ ซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่ครับ
ที่ 7-Eleven 29 บาทเท่านั้น เดี๋ยวนะ คือไม่คิดจะขอลงขอไลน์ถามว่ามีแฟนยังจีบได้ไหมอะไรอย่างนี้เลยเหรอ ชวนไปกินรามยอนสักหน่อยก็ดีอะ
เอาตรงๆนะ ที่ถามอะ คือหนูอยากสวยเหมือนพี่ พูดสวยเลย จริง ขอไปซื้อก่อน บาย
나의 두 눈을 감으면
หรอ เออกินข้าวกันมึง แต่ว่ารอบนี้ขอแต่งตัวเบาๆนะ กูไม่อยากสนใจแล้ว จริง เบาๆ อย่าให้คนรู้ว่าเราดังนะดาราเซเลบริตี้อ่ะ เหนื่อยว่ะ See you see you bye
นี่มึงแต่งตัวเบาๆอ่ะเนี่ย
เบามาก วันนี้คือแบบกลัวคนจำได้
ถามจริง
จริง
นี่เบาแล้ว กูนี่ที่เบา มึงดูสภาพ กูแต่งตามบีฟเลย
หนักตรงไหนอะพูด
ตั้งแต่หัวเลย อ๋อหอที่ทำขนาดนี้ไม่กลัวผมร่วงเหรอวะ แกะออกมาแล้วจะกลายเป็นทิศปะเนี่ย
มึงบังคับให้กูต้องพูด กูจะกลัวอะไรในเมื่อกูใช้ Clear Advanced Anti Hair Fall แชมพูที่ฟื้นบำรุงลึก 10 ชั้นโคนผม ลดผมขาดหลุดร่วง ผมแข็งแรงไร้รังแคด้วยขมิ้นชันและ Avocado Essence ให้ผมที่งอกขึ้นใหม่ แข็งแรงสุขภาพดี ลดผมขาดหลุดร่วง 99% ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เนื้อเจลไปเสริมเกราะให้หนังศีรษะแข็งแรงกลิ่นหอมอ่อนๆแบบธรรมชาติ ถ้าอยากจะลดผมร่วง ก็ต้องจบด้วยเคลียร์ แค่นี้เองมึง ถักเปียแบบไม่ต้องกลัวผมขาดเลย
โอ้
โอ้ผมยาวกว่ากูแล้วล่าสุด
สวัสดีค่ะ ฉันมาริเอะสาวชาวญี่ปุ่นสุดคาวาอี้ ฉันแอบชอบคุณทาเคอิ เขารักสุขภาพมากๆค่ะ ฉันอยากได้เขาเป็นผัว เพราะว่าเขารวยค่ะ ฉันอยากพิชิตใจเขาเลยต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยบีทาเก้นคอมบูชาทุกวัน เห็นชื่อบีทาเก้นมันไม่ใช่นมเปรี้ยวนะ อย่างโง่ มันเป็นชาหมักที่มีโปรไบโอติก ช่วยเรื่องของการขับถ่าย ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกัน นั่นไงเขามาแล้ว ฉันต้องกินก่อน คือฉันต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ
คุณ โอ้ เธอทั้งสวย น่ารัก และมีลูกเล่น ผมชักอยากจะค้นหาเธอแล้วสิ โอ้ คุณ คุณครับ
โอ้ยกูปวดค่ะตามมาทำไมเอ่ย นี่บีทาเก้นคอมบูชา ได้ทั้งผัว ได้ทั้ง
คุณ คุณครับ คุณ
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมา
โอเค
แหมอีนี่มีจ่ายค่าห้องมา3 เดือนละ เยี่ยม ไปกับเจ๊ มึง เจอกู ชีวิตดีจังเลยนะค่าห้องเนี่ยเมื่อไหร่จะจ่าย ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไม่ได้จ่ายค่าห้องเลยสักครั้งเดียว
อะไรวะ
ฉันเห็นแกไปใช้ชีวิตหรูหราที่ภูเก็ตเลยนะ เห็นแล้วหมั่นไส้ซะเต็มประดาไปเลยนะไปเก็บของออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่เจ๊ด่าหนู หนูไม่ว่าอะไร แต่ที่เจ๊ไล่หนูออกจากบ้าน นี่บ้านมึงเหรอ ห้องนี้ก็ซื้ออยู่มา3 ปีแล้วค่ะ
อย่ามาตอแหลอีมะเฟือง
มะเขือ อีมะเฟืองอยู่ห้องตรงข้าม
อีกห้องนะเจ๊
เซอร์ไพรส์
โอ้ หนูมะเขือเลยจ้ะเจ๊เนี่ยเป็น FC หนูมะเขือเลยนะเจ๊ดูคลิปหนูทุกคลิปเลยหนูดูตลกดี
ตอแหล เน่แล้วจะบอกอะไรให้นะ ที่หนูกินดีอยู่ดีเนี่ย เพราะหนูใช้ LINE Shopping อยู่บ้านสวยๆก็ช็อปได้ แถมยังได้ส่วนลดจาก LINE MAN อีก ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ LINE Shopping Birthday ช็อปชิมใช้ ซื้อครบ 300 ได้คูปองกินฟรี 300 ที่ LINE MAN เฉพาะวันที่ 11 มีนาวันเดียวเท่านั้น ยิ่งถ้าหาโค้ดส่วนลดใน LINE MAN แล้วยังไม่เจอโค้ดลดจุกๆ ก็เข้าไปช็อปใน LINE Shopping ได้ทั้งช็อปได้ทั้งกินมันเลิศย้ำ 11 มีนาวันเดียวเท่านั้น ได้จริงไม่จกตา นี่เจ๊ดูมีแต่ของเลิศๆทั้งนั้น ชุดสวยๆจากร้าน Sister ลิปเก๋ๆจาก Home to My Heart กล่องใส่ทิชชู่ชิคๆจากร้าน PDM Brand น้ำยาปรับผ้านุ่มจากร้านวันสยาม เก๋มาก ซื้อได้เลยใน LINE Shopping
อ๋อเหรอ เจ๊ไม่กวนแล้วกินให้อิ่มนะลูกมะเขือ เฮ้ยอีมะเฟืองไปจากมัน เดี๋ยวเจ๊ซื้อของใน LINE Shopping อยากได้ส่วนลดใน LINE MAN ด้วย อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ดี
พี่มะเขือช่วงนี้สวยขึ้นเพราะมีความรักใช่ไหมคะ <laughs> คงงั้นนะคะ เบบเขาสวยปะ
สวยนี่ชาไปไหน
ลงไปเอาของอะสั่งฟู้ดแพนด้าไว้ Hi.
นี่เครื่องสำอางที่พี่ฝากซื้อกับชานมไข่มุกครับ
เหนื่อยไหม
อ๋อนิดหน่อยครับ
งั้นชานมไข่มุกอ่ะกินเลยนะ พี่ซื้อมาให้เราอะแหละ เท่าไหร่อ่ะ
500ครับ
1,500ไหม
จะดีเหรอครับพี่
พี่หมายถึงมาส่งของให้พี่คนเดียวอะ
พี่ก็
ขอบคุณนะที่คอยมาดูแลกันทุกวันเลยอะ
ยินดีครับ
ฮัลโหล babe โอ้ยเนี่ย I go แล้ว I go แล้ว ชานมไข่มุก โอ้ยลืม I forgot the babe โทษที ไปแล้วนะ
ยังอาริยาแกจะมาแย่งพี่ชาวีจากฉันไม่ได้นะ
ดีดิ คุณดูเหนื่อยนะ
ฝากหน่อยค่ะพี่ชาวี หยุด พี่ชาวีค่ะหนูว่าอารยาน่าจะเหนื่อยอะอารยาริโภ
สักหน่อย
คุณอิทธิพลสวัสดีค่ะพอดีว่าคุณแม่ให้ฉันมาเดทกับคุณ ดีใจมากๆเลยค่ะ
ลำใหญ่มากค่ะ ถ้ามึงไม่ใช่ลูกเจ้าของปั๊มกูไม่มาเนาะ
เป็นเกียรติมากครับคุณยาย่าวันนี้คุณสวยมาก
มันมาจ้ะนี่ถ้าแม่ไม่บังคับไม่มานะพูดตรง
วันนี้จะไปไหนกันคะเนี่ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
กูอยากนอนอยู่บ้านค่ะ มึงดูด้วยค่ะอากาศ แดดร้อนชิบหาย
วันนี้ผมจะพาคุณไปชิวๆครับ ไปเที่ยวเล่นกัน
ร้อนแน่นอนวันนี้คือแดดเลยพูดตรงเอาให้แบบเจอกูครั้งเดียวแล้วจบอะจอดเลยอะเออ
น่าสนุกจังเลยค่ะ
นี่ถามจริงสนุกจริงเหรอ ผมพามาทำแต่กิจกรรมร้อนๆอ่ะ
สนุกสิคะย่าชอบแสงแดดมากเลยค่ะ
กูใช้นี่ค่ะสเปกตราแบนเป็นกันแดดที่กูใช้มานานแล้ว สมัยแม่กูจับเศรษฐีก็ตัวนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยน packaging ให้ทันสมัยกว่าเดิม กันแดดได้ดี SPF 50บวก PA บวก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 เยอะมาก ละเอียดเกลี่ยง่ายไม่ทิ้งคราบ ไม่อุดตันรูขุมขน ไม่ทำให้เกิดสิว กันน้ำ กันเหงื่อ เหมาะกับชีวิตประจำวันที่เจอทั้งแสงแดดและแสงจากหน้าจอ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย
หาซื้อกันง่ายเวอร์ร้านวัตสัน บูธเพียว7-Eleven โลตัส ร้านขายยาชั้นนำและช่องทางออนไลน์
ทำไมน่ารักจังวะ
ใช่ไหม บอกแล้วว่าทำให้ตกหลุมรักได้ แค่มองตาก็รู้แล้วว่าคิดอะไร แต่งไหม
แต่งดิ
พาไปซื้อแหวนด้วย
หมายถึงแต่งหญิงอะมึง
งั้นก็ใช้สเปกตราแบรนด์กันแดดไปด้วยนะตอนแต่งอะ เนี่ย มึง เดี๋ยววันนี้จะมาเป่าผมด้วยไดร์เป่าผมที่แห้งโคตรไวให้ดู เสร็จละ ไวปะ
ไม่เร็วไปไหมอะค่ะพี่แม่
มีแค่นี้เลยค่ะคลิปเนี้ย
พอดีเราเบลดูไม่ทันอ่ะขอมา slow motion นี่ไม่หาย
อยากดู slow motion ได้ดิ ไป
แพนโดไดร์เป่าผมทรงพลัง แรงกว่าไดร์เป่าผมธรรมดาถึง 7 เท่า เป่าชาตินี้ผมแห้งถึงชาติหน้า เสียงเบาน้ำหนักเบาพกพาง่าย มีทั้งลมร้อนลมเย็น พร้อมปรับระดับความแรงได้ด้วย แถมมี Negative Ion Generator ช่วยให้ผมดูเงางามหลังเป่า
เอาเป็นว่าไม่ย้อนแล้วค่ะ กลับไปดูต้นคลิป
ดัมเบลขอเป่าบ้างนี้ไม่หาย แห้งไวเวอร์แห้งไวไม่หวี
ทำไมการเป็นคนรวยมันถึงไม่มีความสุขเลยอะครั้นคุณแม่ก็จะให้แต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักอีกคุณประกิตอะไรก็ไม่รู้อะ ชื่อก็แปลก น่าจะแปลกขนาดไหนอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วดัมเบล
คุณโมนิก้าค่ะดัมเบลคิดออกแล้วล่ะค่ะ นี่มาคินสาวใช้คนใหม่ดูโดยรวมแล้วเหมือนคุณโมนิก้ามากแค่มีสิวนิดหน่อยเราเปลี่ยนตัวได้เหมือนในละครเลยค่ะ
มีความคล้ายคลึงมาก ส่วนเรื่องสิวฉันไม่ห่วงหรอก เพราะมีนี่ Acne 8 Foaming Face Wash Oil Control ดูแล้วอย่างเธอน่าจะหน้ามันเอาไปใช้
เหมือนมากค่ะแยกไม่ออกเลย
กว่าฉันจะได้ไอ้สิวเวนนี่มานะ อดนอนไป3 วันไม่ล้างหน้าไป4 วัน
เหมือนคุณประกิตเขาจะมาแล้วนะคะ
สู้เขามาขินเธอทำได้
โคตรหล่อ คุณโมนิก้าใช่ไหมครับ คุณสวยมากนะ
ไม่ใช่ ฉันต่างหากโมนิก้าอย่าพูดอะไรนางมาเข็น นางคนใช้กะเข้าคุกไป
โอ้ยคุณบักกี้นี่ค่ะ คุณโมนิก้างงอะไรอ่อย
และถือซะว่าฉันบอกบุญนะ หน้าอย่างเธออะ Acne Age Gel Cleanser Sensitive Skin สำหรับผิวแพ้ง่าย เอาไปใช้ซะ
คุณโมนิก้าใจกว้างจัง แต่งครับ
70-30นะ อิมาคิน30ของแกจ้ะเอา
แผนการอะไรปะเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร จริงๆจริง
คอยดูนะ ฉันจะไปทวงทุกอย่างที่เป็นของฉัน Acne Age Gel Cleanser Sensitive Skin และ Acne Age Foaming Face Wash Oil Control สองสูตรใหม่จาก Acne Age มีส่วนผสมของ Acne Care Bio ช่วยลดปัญหาสิว และลดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว และ Salicylic Acid ที่ช่วย clean ผิวให้สะอาดทุกรูขุมขน สวัสดีฉันโมนิก้า เพิ่งเลิกกับไอ้สตีฟ แฟนฝรั่งชาวเยอรมัน ไอ้สตีฟบอกว่าฉันไม่ใช่สเปค ไม่ใช่ยังไงวะคบกันมาตั้ง2 วัน 4 ชั่วโมง 37 วิ พี่คะ ไปไหนก็ได้ค่ะที่ไม่มีฝรั่ง ถนนข้าวสารก็บอกว่าไปในที่ที่ไม่มีฝรั่งไง เมนเซ่ไม่มีฝรั่งจริง ๆ ด้วยโคตรจะเกาหลี feel ยกกรุงโซลมาไว้ที่กรุงเทพ วัดน่าสนุก มีโชว์เปิดขวดด้วย เออเงเงชะเออไงอ่ะ ยั่วยั่วไปเลยค่ะ ว้าว วิ่งไปเลยค่ะ ยั่วยั่ว feel เกาหลีไม่ไหวอะฉันมันคือไอดอลเกาหลีแท้ๆเลยอะฉันพร้อมแล้วที่จะเดบิวต์ที่นี่ ไปค่ะขึ้นชั้นสองกันไปเลยว้าว ที่บันไดมันสวยมากๆอะโอ้ข้างบนตกแต่งเต็มไปด้วยป้ายไฟ จะต้องร้องว่า I'm in Seoul ได้เพื่อนใหม่ด้วยอ่ะโอ้สนุกจังเลย ฮะ ไอ้สตีฟ คิดว่าฉันจะกลับไปงั้นเหรอ กลับสิวะ เพื่อผู้ชายให้อภัยอยู่แล้ว สมนอฟสตรอเบอรี่บิงซูและสมนอฟซิตอนเลมอนเอาจริงๆป่ะวันนี้มันหลายรสชาติมากๆ ทั้งเศร้าทั้งสนุก ทั้งเซอร์ไพรส์กับการเอากรุงโซลมาไว้ที่กรุงเทพ I'm in Seoul สุดๆอ้ายไปเลยค่ะ
เยอะเยอะเยอะ มื้อนี้คุณพี่จะต้องได้กินเบอร์เกอร์ คุณพี่จะต้องได้กินส้มตำฝรั่งเขาชอบกินเบอร์เกอร์จ้ะ ฝรั่งเขาชอบส้มตำจ้ะ
หยุดไม่ต้องเลือก ก็กินทั้งสองไปเลยดิ คนละครึ่ง จึ้งคูณ 2 รัฐให้ 800 LINE MAN ให้อีก 800 บาทสำหรับลูกค้าใหม่ มื้อแรกกินฟรี ใส่โค้ด5 800 เลย สั่งคนละครึ่งให้จึ้งต้องที่ LINE MAN เท่านั้น ตัวอย่างสั่งอาหาร 100 บาท ใส่โค้ด5 800 กินฟรีไปเลย และยังได้คูปองเก็บไว้ลดครั้งหน้าจนครบ 800 บาทอีกด้วย จึ้งไม่ไหว
นี่อีมะขามพัดให้มันแรงๆหน่อยสิ
ค่ะคุณดำนิน
แรงอีก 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 อีมะขาม
อย่าเครียดหนูเลยค่ะ
แบมือมา กี่ที
ทีเดียว ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ลูกเกิดมาไม่ต้องรับใช้ใคร ขอให้สวย ขอให้มั่น ขอให้ fierce ขอให้เก๋ ก็กูบอกไม่เกิดเป็นคนใช้ไง
อุ๊ย ตรงนี้ยังไม่สะอาดเลยค่ะพี่มากิน
นี่ตามหลอกหลอนกูถึงชาตินี้เลยเหรอ
ฝากเก็บด้วยนะคะ
ขอให้ชาติหน้า
ชาตินี้ก็ได้
Kiss My Body เซรั่มน้ำหอมปกป้องผิวจากแสงแดดและรังสี UV SPF 30 PA บวกบวกบวก เซรั่มหอมติดผิวเข้มข้นยาวนานตลอดวัน เนื้อบางเบาซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ผิวแลดูสุขภาพดีด้วยเซรามายและสารบำรุงอีกมากมาย และยังเป็นแบรนด์น้องใหม่จากมาริซาคิสอีก เกิดใหม่ให้มั่นใจในชาตินี้นี่แหละ
ฉันนี่แหละ เมียท่านประธานคนใหม่ จัดการภายในวันนี้ให้เสร็จนะคะ น้องดัมเบล
ค่ะ
ทำอะไรคะ
อ๋อ <laughs> เปล่าค่ะ
อย่าลืมนะคะ
เซรั่มน้ำหอม Kiss My Body กลิ่นชาม เหมาะสำหรับ working woman หอมหรูหรา มีคลาส น่าเชื่อถือ สวัสดีฉันมะเขือไง ชีวิตฉันก็อย่างที่เห็นแหละนะ ไฮโซเที่ยวรอบโลกทานอาหารมื้อละแสน พูดสั้นๆเลยนะว่า ดูรวย แต่นั่นคือ1 อาทิตย์ที่แล้ว เพราะตอนนี้ฉันกำลังหนีจากการทวงหนี้ของเสี่ยหมี เจ้าของปล่อยเงินกู้
ไอ้สุรเดช ไปเอาตัวมา
หายไปไหนแล้ววะแม่งจับกูไม่ได้หรอก อุ๊ย พี่สุดหล่ออย่าจับฉันเลยเสียดอกแพงมากเลยอะฉันจ่ายไม่ไหว
I understand. My mom owes him money too, and now I need to work for him to repay the debt.
พูดไทยได้ปะ
ผมเข้าใจคุณนะ แม่ผมก็กู้เสียเหมือนกัน จนผมต้องมาทำงานขัดดอก เราหนีไปด้วยกันเถอะ
แล้วเราจะเอาเงินจากที่ไหน
ก็นี่เลย Money Thunder ไง ยืมตังค์แบบถูกกฎหมาย ไม่ต้องง้อเงินกู้นอกระบบ
Oh my god
แล้วจะคืนได้ยังเงินอ่ะ
เสีย นี่ค่ะ
และไอ้สุรเดชแกมาทำอะไรเนี่ยฉันให้แกไม่เยอะพอใช่ไหม ไปต่ำกันนะ
บาย baby goodbye เสีย
ที่รัก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมันเห็นไม่ออก แฟนผมเป็นซอมบี้ #SaveMyLife อยากกินข้าวแดง ตัวเองจะกินเขาไม่ได้ ฮะ กาแฟ แค่นั้นแหละทำให้แป๊บนึง โอ้ยแป๊บหนึ่ง
นี่จ้า ได้แล้วจ้าที่รักกินเยอะๆเลย
เช้านี้อากาศสดใสจังเลยนะคะที่รัก
กินอีกจ้ากินเยอะๆเลยจะได้สดใส มอคโคนาทรีโออเมริกาโน่สีฟ้าแคลน้อยไม่มีน้ำตาลด้วยนะ กินเยอะๆเลย เฮ้ยเอาอีกไหม
Kidding นะคะ
สวัสดีฉันโมนิก้าสาวที่ป๊อปที่สุด วันนี้ฉันจะมาหาอะไรที่ match match ดูสิว่าใครจะ match กับฉัน บอย เล่นกีฬาชอบวิ่ง โอ้ยไม่วิ่งขาดเหนื่อย สมศักดิ์วัยรุ่นสร้างตัวอยากสร้างครอบครัวไปกับเธอ สร้างตัวเองก่อนไหม แบงค์สปอร์ตใจดีบางบอนน่าสนนะ แต่เมียของมึงเป็นเพื่อนกูค่ะ ทอม อุ๊ย sugar daddy มาก แต่กระเป๋าปลอมจ้า อเล็กซ์ date with me ฟรีวีซ่าเยอรมนี โอ้โห my god โคตรดีมาก แต่เยอรมันมันหนาวว่าอยากอยู่ไทย โอ๊ย Oh my god match มาก Big Match ดีลที่ใช่กับบ้านที่ชอบแสนสิริเขามีโปรโมชั่นให้คุณเลือกได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดลดสูงสุด 5 ล้านรับคืน 5 แสนฟรีค่าส่วนกลางนานสูงสุด 10 ปี บ้านและทาวน์โฮมลดสูงสุด 2 ล้านรับคืน 4 แสนเฟอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมาย ไปเลือก Mix and Match โปรที่ชอบกับบ้านที่ใช่กันได้เลย โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม
ซื้อเลยค่ะ แล้วก็ซื้อให้ผู้ชายที่ไปเมื่อกี้ด้วยค่ะ ไปยังหนู เดี๋ยวพี่ซื้อให้คนละหลังเลยมา เร็ว มาเร็วลูกมา
10 ปีที่แล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ
คือ10 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็น moment ที่ดีมาก เรารู้สึกว่าคนนี้ใช่เลยทำกิจกรรมอะไรต่างๆด้วยกัน มันทำให้เราผูกพันนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เราแอบชอบเขาอ่ะ มันจึงทำให้เรามีวันนี้ค่ะ
วันที่แต่งหญิง
มึงลอง palette นี้นางออกมาใหม่สวยมาก
ได้เลยจ้า
เออ มีขนตาให้ยืมปะ
อันนี้จ้าจะเอาอะไรไหมวิกเวิร์กอะไรเอาป่ะกูจะสั่ง Grab
ขอวิกผมยาวตรงสีบอลทองหนึ่ง
ได้ค่ะ
ฝากซื้อของสดได้ดิ พอดีจะทำกับข้าวเลี้ยงผู้ชายตอนเย็นนะ
เพื่อนไม่เคยได้แดกเล
มีดินเนอร์จ้า
ย
แล้วก็ฝากซื้อแชมพูยาสระผมด้วยได้ไหมจ้าต้องตัวหอมต้อนรับผู้ชายอะจ้า
จ้าดีนะ Grab เขามีให้ทุกอย่างนี่มึงของโคตรเยอะไม่มีอะไรที่ช็อปไม่ได้ใน Grab มาช็อปคุ้มราคาถูกจ้า นี่
สมาชิก Grab Unlimited ใส่โค้ด GU Bonus ลดเพิ่มอีกสูงสุด 100 บาท
มึงจะออกหรือไม่ออก
กูไม่ออก
ออกไม่ออก
กูไม่ออก
มึงไม่ออกใช่ไหม ได้ เจอกู
ก็มาดิ
ที่รักทำอะไรเนี่ย
ก็เขาอยากให้ที่รักออกไปข้างนอกเขาอะ
คือที่รักเข้าใจไหมว่าเขาอะหน้ามันแล้วมันแพ้ง่าย เขาเลยไม่กล้าออกไปไหน รู้เรื่องอะไรเลย
ใช้ครีมไหม
คนหน้ามันมันจะไปใช้ครีมได้ยังไงล่ะ ออกไป ออกไปไกล
ใช้ได้ที่รัก อันนี้ครีม Physiogel Soothing Care AI Light Cream
ฮะ ครีมอะไรเนี่ย ผิวมันแพ้ง่ายลดการระคายเคือง ใช้ได้ทุกวันไม่ต้องกลัวอุดตัน คนชอบแต่งหน้ายิ่งต้องใช้ เนื้อ light cream แบบใหม่ออกแบบมาเพื่อคนผิวมันที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย โอ้ที่รักขอบคุณที่แนะนำครีมแบบนี้ให้ฉันมันเลิศมากๆเลยค่ะ ฉันกล้าออกไปเผชิญโลกภายนอกแล้ว สวัสดีฉันโอริเนีย มนุษย์ต่างดาวสาวจากดาวลูกไก่วันนี้ฉันจะมาลักพาตัวมนุษย์เพื่อไปทำการทดลอง และนี่คือเหยื่อของฉัน เฮ้ย อุ๊ย หล่อจังเลย
เสื้อเหม็นมากเลยอะใช้บ้าอะไรซักผ้าเนี่ย ฉันมีเทคโนโลยีใหม่ให้แกเจ้าพวกมนุษย์โง่ และนี่คือผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรพิเศษที่มาจากดาวของฉัน โอโมพลัสปารีส Perfume น้ำยาซักผ้าสูตรพิเศษของเราทำให้เสื้อผ้าหอมยาวนานตั้งแต่ซักจนใส่ ด้วย Perfume Booster โมเลกุลน้ำหอมที่ฝังตัวอยู่บนเนื้อผ้า หอมมั่นใจได้ตลอดวัน ฮะ เกิดอะไรขึ้น นั่นแฟนเขาเหรอ
ที่รักคุณซักผ้าเหรอ
Will you please marry me?
Yes! ไม่นะฉันต่างหากที่เป็นคนซักอะ Oh no! Oh my god! ฉันต่างหากที่เป็นคนซักเสื้อให้เธอ ฉันโมนิก้าลูกสาวของตระกูลดัง คุณพ่อไล่ออกจากบ้านเพราะติดผู้ชาย ไม่ให้เงินมาใช้สักบาทนะชีวิตฉันต้องตกระกำลำบาก เพราะผู้ชายที่ฉันติดคือพี่เปิดคนสวน ฉันกับพี่เปิดเริ่มทำธุรกิจ ก็ล้มลุกคลุกคลาน เงินหมุนไม่ทัน1 ปีต่อมาตรากตรำยังไงก็ไม่รวย แถมอีพี่เปิดยังมีกิ๊กเป็นอีสมใจแม่ค้าร้านข้างๆอีก ฉันต้องสู้ชีวิตต่อ ฉันอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ จึงสมัครสินเชื่อมณีทันใจในแอป SCB Easy สำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ได้วงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาท แถมยังผ่อนสบายแบบรัวๆ นานสุดถึง 60 เดือน ไม่ต้องยื่นเอกสาร ไม่ต้องค้ำประกัน รู้ผลอนุมัติไวสุดใน 5 นาที จนวันนี้ฉันคือแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่สุดในประเทศ มาเลยค่ะคุณพี่มา F ได้เลยค่ะ F เลยค่ะ เอาที่รักมาช่วยกันขายหน่อยสิ
มาจ้ามาจ้า
F ได้เลยค่ะคุณพี่
มาใช้สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ
เฮ้ย บทกู มาใช้สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจจาก SCB กันนะคะ F เลยค่ะคุณพี่ค่ะ F เลยค่ะ